ทางด้านธนาคารทิสโก้มีการคาดการณ์นะคะว่าเศรษฐกิจไทยปี 2569 จะขยายตัวต่ำเพียง 1.6 ถึง 1.8% เสนอให้รัฐบาลใหม่ค่ะเร่งแก้ปัญหาเรื่องเชิงโครงสร้าง ดึงการลงทุนเทคโนโลยี แล้วก็รับมือกับความผันผวนของโลกค่ะ นายณัฐกฤต เหล่าทวีทรัพย์หัวหน้าฝ่ายที่ปรึกษาการลงทุนและบริหารความมั่นคงธนาคารทิสโก้จำกัดมหาชนเปิดเผยว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้จะเริ่มฟื้นตัวชัดเจน หลังความตึงเครียดทางการค้าผ่อนคลาย และเข้าสู่ช่วงดอกเบี้ยขาลง เอื้อต่อการลงทุน โดยเศรษฐกิจโลกจะขยายตัวใกล้ 3% นำโดยประเทศตลาดเกิดใหม่ และเอเชียอย่างเช่นอินเดีย ขณะที่ประเทศพัฒนาแล้วนำโดยสหรัฐ แต่ว่าความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ยังเป็นปัจจัยกดดันความเชื่อมั่นของนักลงทุน แม้ว่าโอกาสจะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ต่ำ แต่ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกา เวเนซุเอลาอาจจะทำให้ราคาน้ำมันทรงตัวสูง ขณะที่ราคาทองคำก็ยังมีแนวโน้มขาขึ้น จากความไม่แน่นอนทางการเมืองโลก ภาระหนี้ภาครัฐ และการสะสมทองคำของธนาคารกลาง โดยมีโอกาสแตะที่ระดับ 4,500 ถึง 5,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ส่วนเศรษฐกิจไทยยังเผชิญกับแรงกดดันอยู่หลายด้านค่ะทั้งปัญหาเชิงโครงสร้างสังคมผู้สูงอายุหนี้ครัวเรือที่สูง การเมืองในช่วงเลือกตั้ง และความไม่แน่นอนด้านนโยบาย ส่งผลให้การเติบโตยังอยู่ในระดับต่ำ แม้ว่าการส่งออกที่ผ่านมานั้นจะเติบโตดี แต่เป็นผลมาจากการระบายสินค้าที่ผลิตเอาไว้ก่อนหน้า คาดว่าในระยะถัดไปก็จะชะลอตัวตามเศรษฐกิจโลก โดยประเมิน GDP ไทยปี 2569 จะขยายตัวเพียง 1.6 ถึง 1.8% จึงเสนอให้รัฐบาลใหม่เร่งแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง กระตุ้นการจ้างงาน ปรับโครงสร้างพื้นฐาน และออกมาตรการดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ โดยเฉพาะเทคโนโลยีใหม่ พร้อมสนับสนุนมาตรการ Fast Pass ของ BOI เพื่อเพิ่มความน่าสนใจของด้านการลงทุนด้วย